เมื่อกี้ได้ยินว่าไง
ได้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 อยู่ได้อยู่
ฮะได้ยินอะไรเมื่อกี้ได้ยินว่าไง
ยินบอกว่า FC จะซื้อเสื้อให้
โอ้โห
เรารีบลุกเลย
ใส่ใส่ L L ฝรั่งอ่ะเขาโอเค
ครับผมถ้าถ้าฝรั่งอะ L
แต่เขา
โอ้
แต่อันอันนี้มันใส่ไทยครับ ผมมันต้อง XL ก็จะทำใส่ L ฝรั่ง
อันนี้ก็ใส่ L มันบ่แม่
ยายคำใสแทบจะเป็นลม
อืม
ดีใจดีใจ
ว่าให้แล้วได้
เอา
อันนี้ใส่ L
สดชื่นจะเป็นลมที่ไหน
เมื่อสักครู่เพิ่นก็โอนเงินรูป
ดีใจแรงไง ดีใจแรง
นะสามรูปเลย
ยิ้มหน้าบานฉ่ำเลยน่ะ
คนละไล่ครับผม
คนละลายอันนี้ลายกระโถนะคะ
อันนั้นไล่ขอไล่พระราชทาน
เออลายพระราชทานนะคะตัวนี้
เออเอาพระราชทาน
ใส่ก็ดีใจนะ
ใส่เสื้อนั่นก็
พี่หมวยนะคะมาเหมาเสื้อผ้าในร้านให้นะคะนะคะ ไปให้น้องชายนะคะที่อยู่สนามบินนะคะ
ชาย ด้วย
นั่นแหละเสือ
แล้วก็พี่หมวยก็ซื้อเสื้อผ้าตัวเองด้วย
โอเคยาย
จ้านั่นละบอกอยู่ว่าถ้าตัวใหญ่น่ะอ่านเบอร์ L เนี่ยมันไม่ได้
แต่ daddy นะเขาไม่ใส่ คุณเดวิดนะถ้าเขาใส่เข้ามา
Daddy คืออะไรครับ Daddy
สามี
สามี
โอ้
สามี
น่ะ มาดามรู้อะ
รู้ก็
พร้อม
ไว้ฝึกไว้
พร้อมแล้ว พร้อมเสมอ
พร้อมเสมอสำหรับคุณ
นี่ก็คือพ่อนั่นแหละ
Daddy คือพ่อ
เด็กเขาเรียก daddy daddy เสือเขารู้ดี
Daddy Daddy คือสามี
ใช่แต่คือมันติดปากไง
และภรรยาเรียกว่าอะไรครับ mommy บ่
ค่ะเขาเรียกมัม
อ๋อ mommy เออถ้าเป็นลุงเขาเรียกว่า
ทำอะไรไม่ถูก
จิมมี่
โว้ยจิมมี่
เออนี่คนรูปหล่อมาแล้ว
เอาไปพับแล้วไปพับไปพับ
มาแล้ว
สามมิดชิดขนาดนี้จำได้
เอาโชว์ก่อนแม่กำไสโชว์ก่อนเดี๋ยวเลยจะ
ยังไม่พอยังไม่พอ
โอ้โห
แม่แม่ยังไม่พอ
เอาใหม่
เอาเร็ว
หน้าหน้าบานกว่านี้อีก ให้หน้าบานกว่านี้
หน้าบานกว่านี้
แค่นี้กับบานพอแล้วยาย
แม่อีแม่ร้องดังๆดิ
เออ
ร้องว่ายังไง
ร้องให้เทวดายินน้ำเลย
ดีใจขอให้เทวดาอ่าประทานพรให้เขาเงินก้อนใหญ่ เอาไป 30 ล้าน ถ้าอยากไม่ถูกก็เอา 12 ล้าน
เออ
ลั่นแม่กำไส
แม่เอาแบบลั่นๆเลยบ่ได้ว่าแม่สินะแม่ เอานางซ้ำวันนี้นะ
ก็นั่งพับ
แล้วครับพี่น้องพับแล้ว
พับแล้วดีใจ
ดี
เพิ่นจะซื้ออีกอยู่
อ่าดีใจกับแม่คำใสนะ
พับไม่ทันแล้ว
เหมาแล้วครับเหมาแล้วพี่น้องเหมาแล้ว
เหมาแล้วนะคะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ยาย
อ่า
นับ
นับก่อนนับ
โอ้ยโอ้ย
กี่ตัวกี่ตัว
โอ้ย
ยังนับไม่ถูกอยู่นี่
โอ้ ยรับไม่ถูก
สี่ตัวนี้สี่ตัวนี้ก็พันแล้วก็พันสองร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้
รับแล้วพี่น้อง รับแล้ว เอเฮลั่นนะอ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกคน สวัสดีค่ะ
แม่สุดยอดเลย
ยอดเลยวันนี้
แม่ก้าวขาไหนออกจากบ้านแม่
เออ
โอ้ขาซ้ายค่ะ
โอ้ก๊อปเราด้วยนะแม่
เออ
แม่ซ้าย
เปิดซองขาวแล้ว
ปลูกเนาะเจ้าก็ได้
วันนี้ก็แจกทั้งซองขาวซองแดง
อีเปิ้ลพื้นบอกว่าเขาแจกเขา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 แจกอะไรนะ
อย่างอื่นไม่ว่า
จิมมี่
เปิดซองขาว
ก็ปลูกผมเอา
ธรรมดาเราอยากได้คนรอ
เปิดซองขาวแล้วเตรียมนะครับ
พันสองร้อยห้าสิบเอาแม่
จ้าพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตัวละสองร้อยห้าสิบ
โอเค
ทำไมเงียบอ่ะ
อืม
เงียบดีใจใจเต้น
ใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตัก
เออ
แม่น่าจะ
นับนับ
แม่น่าจะสั่นกว่านี้นะแม่นะ
โอ้ยมันสั่นแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปห่อช่วยแม่มาไปช่วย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 แม่
ไม่ต้องช่วย เดี๋ยวขอส่วนแบ่งอะ
เอาแม่ อ่ะ เงินมาจ่ายทางนี้ก็ได้ครับ
โอ้ย
เออเดี๋ยวขอส่วนแบ่งอีก
แบ่งอีก
เออ
จะเอาส่วนแบ่งอีก
เออจะเอาร้อยละรวดแล้ว
ร้อยละ
ค่าในหน้าดิ
อืม
เพราะว่ากล้องเราเห็นหมดนะแม่นะ
อืม
แม่ทำอะไรลูกเห็นหมดแล้ว
เออเห็น
เออ
ไม่ได้
ให้แม่ขอบ้างเถอะให้ส่งลูกหน่อย
นะ
ลูกจบซะก่อน เดี๋ยวแม่แจกเองถูกรางวัลก่อน
ครับ
แล้วเราเราจะถูกไหมนี่
อืม
พูดพูดไว้นี่
ถู
กถูกทุกวัน
สักวันหนึ่งถูกทุกวันนี่
นับกันสดๆนะครับ นับกันสดๆเลย
ถูกทุกวันเมื่อวานนี้ก็ถูกไปเท่าไหร่สามพันกว่าบาท
โอ้ดีใจ ไม่กินข้าวเย็นเลยนะเมื่อ
เมื่อวานอะ
เออไม่กิน
เมื่อวานดีใจได้สิบสี่ตัว
ได้สิบ
อ้าว FC เหมาให้
เอาบ่
บอกว่าเสือมาไล่ให้แม่หน่อยเออตอนเย็น
อืม
แล้วก็หายแต้มไป
อืม
FC
มาเหมาแทน
เลยมานะคะ
อือหือ
มีติ๊บอีกด้วยนะคะ
ฮะ
มีติ๊บอีกสิบบาท
อ๋อ
อ้าวเดี๋ยวจะให้พรนะคะ วันนี้
เฉพาะพรก็ประมาณ 8 นาทีอะ
ใช่กรอบเอาให้มันเยอะที่สุดเออ ชื่อชื่อ
แม่ให้พรและแม่ให้ยอดรักสลักใจด้วยนะ
วัชรานะคะ ก็ที่เอ่ยมานี้ขอให้เจ้ามีโชคมีลาภนะคะ หันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเงินเข้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนี้เศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ให้เงินข้าวเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพเจ้าแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง วันที่ 16 ขอให้กดรหัสเทวดาให้ถูกต้องแบกเงินแสนเข้าบ้าน แบกเงินล้านเข้าเรือนตลอดปีตลอดไปด้วยเทิน
สาธุอ่ะ
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยๆนะคะ สาธุสาธุขอให้เป็นจริง
อืม
โอ้โห
ได้มาทุกปี
ขนไปเลยอ่าสั่งอ่าสั่งทางอะไรก็สั่งนะคะ
อืม
ซื้อสดก็ซื้อนะคะคนนี้
เอ้ยตรงนั้นน่ะตลกเนาะค่าเสื้อผ้าเจ็ดพันค่าส่งเจ็ดพันเรา
ค่าส่งไปอเมริกาแพงเนาะ
เราตอนนั้นเสือนะเราเป็นคนแพ็คน่ะน้ำพริกอะไรปลาแห้งปลาอะไร
ครับ ครับ
ก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ครับ
ไปเราก็ไปแจก
ครับ
เราเราก็ถวายพระอะไรคือของแบบนี้มันช่วยกันซื้อหากินได้เนาะ
ครับ
จ้า
คือถ้าไม่ใจก็ไม่ซื้อ
ไม่แน่ หนูอาจจะกลับมาอีกก่อนหนูจะกลับอาลาสก้าเพราะหนูจะขึ้นเครื่องวันที่หกหนูอาจจะอาจ
นะคะ
หกเดือนธันวาบ่อ๋อ
จะมา
ลูกเพื่อนว่าโอ้ยเจ็ดแปดก็บวงสรวงแล้ว
I know
อยู่ไม่ทัน
ไปทีนี้เราก็ต้องไปซื้อเซรั่มอีกวันนี้
โอ้อ่ะไป
ไป
อันนี้แสดงว่าชุดนี้ไม่เอาเลยเหรอ
โนโนเพราะว่าหนู
จะไปซื้อครีมซื้อ
จ้าจ้า
เซ็ตเรา
สินค้าที่ช็อปมนโอมต่ออีก
เดี๋ยวก็ไม่รำด้วยกันนะคะ
น่ารักจริงๆนะฮะ
อ่ะไป
อ่ะกระติบเอาไหมแม่
ฮะ
กระติบ
เอากระติบข้าวมันน่ารักนะกระติบข้าวไผ่
ยาพาชุน
ของย่าพา
อันจะบาท
จักบาทเนี่ย
ของยาพาน่ะไอ้ติ๊บเล็กน่ะใบละร้อยห้าสิบ
อืม
ร้อยห้าสิบ
จ้าติ๊บเล็กน่ะร้อยห้าสิบนี่ของยา
น้ำแข็งใส
แม่เอากี่ใบ
ใครจะไอ้น้ำแข็งใสแล้วมันมีอะไรอยู่ในน้ำแข็งใส
หมวยหมวยแจกลงทานวันที่สิบเลยแจกลงทานวันที่สิบเลย
นี่นะฮะ อุดหนุนกระติบข้าวของย่าพาด้วยนี่นะฮะ
เอาเรื่องเอาเอาไว้วันที่สิบได้ได้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้ลงทาน
ดูดูในคลิปเด้อดูในคลิปเด้อพี่หมวย
นู่นนะฮะ อุดหนุนน้ำแข็งใสวันที่ 10 อีก 1,000 บาทนะฮะ
เท่าไหร่นะพี่
เอาใบเล็กนี่บอกหรือว่าเอาเอากี่ใบ
ไม่มีแบงค์ย่อย
ทั่วนหน้าเลยทุกร้าน
ร้อยเท่าไหร่นะ
อันนี้แบงค์ไอ้
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เสือพาไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ